นับตั้งแต่ดูพรีเมียร์ลีกมานะครับผมว่าฤดูกาลนี้การลุ้นโควต้าไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสุดท้ายของฤดูกาลฤดูกาลนี้ผมยกให้เป็นฤดูกาลที่มันที่สุดเข้มข้นที่สุดเลยครับเพราะจนถึงตอนนี้นะครับนัดสุดท้ายครับตอนนี้โควต้าที่การันตีแล้วมีแค่สองโควต้านะครับนั่นก็คือทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลทีมรองแชมป์ครับส่วนโควต้าอันดับสามอันดับสี่อันดับที่ห้านะครับของพรีเมียร์ลีกตอนนี้ยังไม่มีใครการันตีนะครับว่าใครจะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับแล้วในขณะนี้ครับตามที่ทุกคนได้เห็นเลยครับตอนนี้สามโควต้าสุดท้ายครับมีให้ลุ้นกันถึงห้าทีมด้วยกันนะครับมีแมนซิตี้นะครับมีอันดับสี่อย่างนิวคาสเซิลอันดับห้าเชลซีอันดับหกแอสตันวิลล่าและอันดับที่เจ็ดครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็จะเห็นแต้มนะครับซิตี้ตอนนี้นำโด่งครับมีหกสิบแปด หกสิบแปดครับไล่มาอันดับสี่ถึงอันดับหกนี่หกสิบหกแต้มครับแล้วก็อันดับที่เจ็ดอย่างฟอเรสต์มีหกสิบห้าแต้มนั่นหมายความว่าคืนนี้ใครสะดุดก็แทบจะหมดสิทธิ์ลุ้นในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยนะครับ พูดถึงแต่ละทีมแต่ละทีมแล้วกันนะครับโอกาสในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับทีมอย่างแมนซิตี้ครับวันนี้จะลงสนามเจอกับทีมอย่างฟูแล่มนะครับโดยซิตี้จะบุกไปเยือนครับ ซิตี้วันนี้ขอแค่แต้มเดียวเพราะว่าซิตี้ไอ้ลูกได้เสียครับตอนนี้ดีกับทุกทีมครับซิตี้บวกยี่สิบหกลูกได้มาหนึ่งแต้มเป็นหกสิบเก้าผมก็เชื่อว่าซิตี้ถ้าได้แค่แต้มเดียวผมว่าพวกเขาน่าจะการันตีลอยลำไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับส่วนฟูแล่มนะครับในเวลานี้ก็ถือว่า สถานการณ์ของพวกเขานะครับไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วนะครับแล้วก็โดยรวมซิตี้เองก็ถือว่าไม่รู้แหละถึงแม้ว่าในนัดที่แล้วจะอกหักมานะครับจากเกมที่เจอทีมอย่างคริสตัลพาเลซนะครับในฟุตบอล เอฟ เอ ครับนี่คือสิ่งเดียวที่จะตอบแทนแฟนบอลได้นะครับนั่นก็คือต้องไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้แมนซิตี้ไม่น่าจะพลาดนะครับกับการเก็บหนึ่งแต้มเชื่อว่าหนึ่งแต้มแมนซิตี้น่าจะมีความสามารถในการทำได้ครับแล้วก็ดูจาก head to head ที่ผมเข้าไปดูนะซิตี้ครับ เจอกัน โอ้โห โอ้โหซิตี้ ซิตี้ที่แบบว่าเอาง่ายๆว่าเจอกันช่วงหลังนะครับชนะรัวๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ด นัดหลังสุดที่เจอกับฟูลแลมนะครับแมนซิตี้ชนะทีมอย่างฟูลแลมรวดทั้งสิบเจ็ดนัดนะครับนี่คือความโหดของซิตี้ในการเจอฟูลแลมและวันนี้ต้องการแต้มแบบนี้เชื่อว่าแมนซิตี้น่าจะทำได้นะครับในการไป ยู ซี แอล ทีมแรกนะครับในในบรรดาห้าทีมนี้นะ แล้วก็ที่เหลือนะครับนิวคาสเซิล วันนี้ทีมอย่างนิวคาสเซิลครับจะเล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันนิวคาสเซิลจัดเต็มแน่นอนนะครับส่วนทีมอย่างเอเวอร์ตันก็ลอยลำไม่มีอะไรให้ต้องลุ้นแล้วนะครับแล้วก็คู่นี้สถิติ head to head ในการเจอกันนะครับนิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันก็ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าฝืดๆเหมือนกันนะครับเจอกันที่กูดิสันพาร์คนะครับเมื่อเดือนตุลาคมเสมอกันศูนย์ต่อศูนย์ครับแล้วก็ ช่วงหลัง ผลงานในการเจอกันสามเกมหลังสุดที่เจอกันครับนิวคาสเซิลไม่ชนะเอเวอร์ตันเลยเว้ยเอเวอร์ตันชนะหนึ่งแล้วก็เสมอสองก็ถือว่านิวคาสเซิล วันนี้ก็ต้องเหนื่อยหน่อยในการเจอเอเวอร์ตันนะครับแต่ถามว่าเล่นในบ้านผมเชื่อว่านิวคาสเซิลจะไม่แพ้หกสิบเจ็ดแต้มผมว่าจะมีในมือสำหรับนิวคาสเซิลก็ลุ้นว่าถ้าชนะได้ก็จะได้ไปนะครับแต่ก็เชื่อว่า ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมว่านิวคาสเซิลยังไงก็น่าจะน่าจะเก็บหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยแล้วก็เชื่อว่าน่าจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ขยับมาที่เชลซีครับเชลซีวันนี้จะตัดกันโดยตรงกับทีมอย่าง Nottingham Forest แล้วเชลซีก็จะบุกไปเยือนที่บ้านของ Forest ด้วยนะครับก็ น่าจะสู้สนุกสำหรับเกมคู่นี้นะครับเพราะว่า Forest เองก็ผลงาน ของพวกเขานะครับ ก็ไม่ยอมใครอยู่แล้วนะครับเล่นที่บ้านของตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวผมดูนิดนึงสิผลงานในบ้านของ Forest ฤดูกาลนี้นะครับ Nottingham Forest ผลงานในบ้านนะครับเล่นไป สิบแปด นัดชนะเก้าเสมอห้าแพ้ไปสี่ส่วนเชลซีสถิติอ่านการออกไปเยือนสิบแปดนัดชนะเจ็ดเสมอสี่แพ้เจ็ดก็ถือว่าสถิติโดยรวมก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทั้งคู่ในการเล่นในบ้านแล้วก็เล่นนอกบ้านของทั้งสองทีมนะครับ ส่วนผลงานการเจอคู่นี้ ฤดูกาลนี้ครับเจอกัน เลกแรกครับที่บ้านของเชลซีปรากฏว่าเชลซีก็เสมอฟอเรสต์ไป หนึ่งหนึ่ง ผมว่าคู่นี้มีโอกาสสู้มันแล้วผมว่าเชื่อว่า มีโอกาสออกเสมอนะ Nottingham Forest กับเชลซีครับ มีโอกาสออกเสมอสำหรับคู่นี้นะครับถ้าออกเสมอเชลซีจะมีเป็นหกสิบเจ็ดแต้มฟอเรสต์ก็จะมีเป็นหกสิบหก แล้วก็ เชลซีก็อาจจะต้องไปวัดอ๋อถ้าเกิดสมมติเสมอนะแล้วนิวคาสเซิลเก็บได้ เก็บได้แค่แต้มเดียวผมว่านิวคาสเซิลเก็บได้หนึ่งแต้มนะครับผมว่า นิวคาสเซิลก็จะได้ไปโอเคเชลซีก็อาจจะมีสิทธิ์หลุดส่วน วิลล่ากับ แมนยู วันนี้วิลล่านะครับพวกเขาก็จะ มีโปรแกรมบุกไปเยือนแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูนาทีนี้ก็หัวใจแตกสลายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับหลังจากที่อกหักในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็มีข่าวแบบเหมือนจะขายบรูโน่จะขายกานาโช ยากผมว่าเกมนี้แมนยูเต็ดครับช่วงหลังก็ฟอร์มการเล่นไม่ดีด้วยนะครับผิดกับทางวิลล่าที่ก็ ต้องการสามแต้มในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกผมเชื่อวันนี้วิลล่าจะบุกมาชนะแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยครับวิลล่าจะเก็บอีกสามจะเป็นหกสิบเก้าแต้ม นั่นหมายความว่า ถ้าผมคาดการณ์นะทีมที่จะไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับผมว่าจะมีแมนซิตี้มี นิวคาสเซิลและผมเชื่อว่าวิลล่าจะแซงเชลซีเข้าป้ายด้วยการจบอันดับที่ห้านะครับเพราะเชื่อว่าวันนี้ฟอเรสต์กับเชลซีผมว่าคู่นี้มีโอกาสออกหน้าเสมอนะครับ ก็เป็นการคาดการณ์กันสนุกๆแล้วกันนะครับ และสำหรับเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะ กับโควต้า สาม ใบสุดท้ายในการไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่มีลุ้นกันถึง ห้า ทีมณเวลานี้ คุณคิดว่าทีมไหนจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ ส่วนผมย้ำอีกที ผมคิดว่าจะเป็นแมนซิตี้ นิวคาสเซิล แล้วก็แอสตันวิลล่านะครับ น่าจะเป็น สาม ทีมนี้แหละครับ กับโควต้า สาม ใบที่เหลือครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คิดว่าทีมไหนจะได้ไป ยู ซี แอล ในฤดูกาลหน้า สาม ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ สุดท้ายครับฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เชียร์ทีมไหนนะครับ ก็ใช้มรกตรับรองจะติดใจฝากด้วยนะครับ